ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube เรื่อง USS Gerald R. Ford ความยาวประมาณ 1,100 คำเป็นภาษาไทยตามที่คุณขอโดยจะเล่าในแนวสารคดีอธิบายรายละเอียดของเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นนี้ และเชื่อมโยงกับทีม Alerto Jet at Missile เพื่อเพิ่มความน่าสนใจ USS Gerald R. Ford ไม่ใช่เพียงเรือบรรทุกเครื่องบินธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคปัจจุบัน สหรัฐอเมริกาได้ทุ่มงบประมาณนับหมื่นล้านดอลลาร์เพื่อสร้างมหากาพย์เหล็กลำนี้ และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักเรือรบที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา ลองจินตนาการถึงเรือที่มีความยาวกว่า 337 เมตร น้ำหนักมากกว่า 100,000 ตัน และสามารถบรรทุกเครื่องบินรบล้ำสมัยกว่า 75 ลำพร้อมกัน USS Gerald R. Ford ถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่ทั้งเป็นฐานทัพเคลื่อนที่กลางทะเล และเป็นเครื่องมือแห่งพลังอำนาจที่สามารถส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า สหรัฐอเมริกาพร้อมเสมอ เมื่อพูดถึงการรบสมัยใหม่ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการผสมผสานของเจ็ตและขีปนาวุธ Jet at Missile บน USS Gerald R. Ford เครื่องบินขับไล่ F/A-18 Super Hornet F-35C Lightning II และเครื่องบินสนับสนุนอื่น ๆ สามารถขึ้นบินได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ด้วยระบบ EMALS หรือ Electromagnetic Aircraft Launch System ระบบใหม่ล่าสุดที่แทนที่แอร์คทาพันไอน้ำแบบเดิม เทคโนโลยีนี้ทำให้การปล่อยเครื่องบินมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวดเร็วขึ้นและลดการสึกหรอของเครื่องบิน นอกจากนั้นการลงจอดของเครื่องบินก็ใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า AAG Advanced Arresting Gear ระบบสายเคเบิลที่ช่วยให้เครื่องบินสามารถหยุดได้อย่างปลอดภัยแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ทำให้ทุกครั้งที่มีการปล่อยหรือรับเครื่องบินบนดาดฟ้า ดูเหมือนการแสดงที่ออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบ ลองคิดภาพเครื่องบินเจ็ตที่ติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงกำลังทะยานขึ้นจากดาดฟ้า คำรามไปบนท้องฟ้าและพร้อมจะปลดปล่อยพลังทำลายล้างได้ทุกเมื่อ USS Gerald R. Ford ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าจะมีภัยคุกคามจากที่ใดบนโลก สหรัฐอเมริกาจะตอบสนองได้ทันที สิ่งที่ทำให้เรือลำนี้แตกต่างจากเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นก่อนคือความสามารถด้านพลังงาน USS Gerald R. Ford ใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ A1B จำนวน 2 เครื่องให้พลังงานมากกว่ารุ่นก่อนถึง 3 เท่า และยังสามารถผลิตพลังงานสำรองเพื่อรองรับเทคโนโลยีอาวุธในอนาคต เช่นเลเซอร์พลังงานสูงและระบบอาวุธแม่เหล็กไฟฟ้า เรลกัน ได้อย่างสบาย เรือยังถูกออกแบบมาให้สามารถบรรทุกลูกเรือได้มากกว่า 2,600 นาย และเจ้าหน้าที่การบินกว่า 2,480 นาย แต่ที่น่าสนใจคือถึงแม้จะใหญ่ขึ้นและซับซ้อนขึ้น แต่การใช้ระบบอัตโนมัติและเทคโนโลยีใหม่ทำให้จำนวนลูกเรือลดลงกว่า 600 คนเมื่อเทียบกับเรือรุ่นนิมิตสิ่งนี้ไม่เพียงลดค่าใช้จ่ายแต่ยังทำให้การทำงานคล่องตัวมากขึ้น บนดาดฟ้ากว้างใหญ่คุณจะเห็นทั้งเครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์ และอากาศยานไร้คนขับที่รอคำสั่ง ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความแม่นยำและระเบียบวินัย แต่ละภารกิจถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการต่อสู้ทั้งเชิงรุกและเชิงรับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศการป้องกันขีปนาวุธหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เมื่อพูดถึงขีปนาวุธระบบป้องกันของ USS Gerald R. Ford นั้นถือว่ายอดเยี่ยมมันติดตั้งระบบ Evolved Sea Sparrow Missile ESSM Rolling Airframe Missile RAM และระบบปืนฟาลัง CIWS ที่สามารถยิงได้หลายพันนัดต่อนาทีเพื่อทำลายภัยคุกคามจากขีปนาวุธหรือเครื่องบินที่พุ่งเข้ามาใกล้ ทุกชั้นป้องกันถูกสร้างขึ้นเพื่อทำให้เรือลำนี้แทบจะเป็นป้อมปราการที่ลอยอยู่บนทะเล สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ถูกซ่อนอยู่ภายในเรือ เช่นเรดาร์ AN/SPY-3 และ AN/SPY-4 ระบบควบคุมการรบ AEGIS ที่ช่วยให้เรือสามารถติดตามและตอบสนองต่อเป้าหมายหลายร้อยจุดได้พร้อมกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ USS Gerald R. Ford ไม่ได้เป็นเพียงฐานทัพลอยน้ำแต่เป็นศูนย์กลางบัญชาการการรบแบบครบวงจร เมื่อคุณเห็นเครื่องบินเจ็ต F-35C ที่ติดตั้งขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM หรือขีปนาวุธต่อต้านเรือ AGM 158 CLRASM พุ่งออกไปจากดาดฟ้าคุณจะรู้สึกได้ถึงพลังที่แท้จริงขององค์การผสมผสานระหว่างเจ็ตและ missile นี่คือภาพสะท้อนขององค์การรบสมัยใหม่ ที่ความเร็วความแม่นยำและพลังทำลายล้างรวมกันอยู่บนเรือลำเดียว แต่ USS Gerald R. Ford ไม่ได้มีไว้เพื่อการโจมตีเท่านั้น มันยังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ทางการทูต ทุกครั้งที่เรือลำนี้เข้าเทียบท่าในประเทศพันธมิตร นั่นคือข้อความที่บอกว่า สหรัฐอเมริกายืนเคียงข้างคุณ และในขณะเดียวกันมันยังเป็นการเตือนศัตรูว่า การเผชิญหน้ากับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาไม่ใช่เรื่องง่าย เบื้องหลังเรือลำนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าทึ่งเกี่ยวกับการก่อสร้างและการทดสอบ เริ่มตั้งแต่ปี 2005 ใช้เวลามากกว่า 10 ปีและงบประมาณกว่า 13,000 ล้านดอลลาร์จึงจะเสร็จสมบูรณ์แต่ละชิ้นส่วนของเรือถูกสร้างขึ้นอย่างละเอียด และผ่านการทดสอบความทนทานต่อแรงระเบิดและสภาพแวดล้อมสุดขั้ว จนมั่นใจได้ว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้แม้ในสถานการณ์เลวร้ายที่สุด ในโลกที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน USS Gerald R.
Ford คือการลงทุนที่สหรัฐอเมริกามั่นใจว่าจะคุ้มค่าเพราะมันสามารถปฏิบัติการได้นานถึง 50 ปีโดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงเลยแม้แต่ครั้งเดียว เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ภายในสามารถทำให้เรือลอยอยู่กลางมหาสมุทรได้โดยไม่หยุดพัก และพร้อมจะรับมือกับทุกภัยคุกคาม ท้ายที่สุดแล้วเมื่อพูดถึงคำว่า Alerto Jet at Missile ไม่มีเวทีไหนที่เหมาะสมไปกว่า USS Gerald R. Ford มันคือจุดบรรจบของเจ็ตความเร็วเหนือเสียง ขีปนาวุธที่ทรงพลังและระบบป้องกันที่ไร้ช่องโหว่ทุกองค์ประกอบผสานกันเพื่อสร้างสุดยอดอาวุธที่ทะเลเคยรู้จัก นี่คือ USS Gerald R. Ford เรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรสงคราม แต่เป็นการแสดงพลังอำนาจการป้องปรามและสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าที่จะอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของโลกไปอีกหลายทศวรรษ ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อยอดทำให้เป็น Description ภาษาไทยบวก Hashtag บวก Keyword บวก Tag สำหรับ YouTube ตามสไตล์ที่คุณเคยขอไว้ก็ได้ครับ คุณอยากให้ผมจัดแพ็กเกจแบบครบชุดด้วยเลยไหม